นี่หยังล่ะนี่หยังล่ะแล่นอ้อมทีบอยู่ปากกา
โอ้โห
เป็นฝูงเลยพี่
พี่น้อง
โอ้ย ปลาอีหยังเป็นฝูงเลยนะ
ปลาคุยล่าม
อุ้ยฝูงปลาคุยล่ามเลยเหรอ พี่น้องแต่ว่าขับของหลายหลาย
เป็นปากกาตัวหนึ่ง
<laughs> หมอช้างเหยียบพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง โอ้ยบ่มีหม่องยกน้ำหลายๆก็ได้ คลิปนี้ก็มายกสะดุ้งอยู่ทางบันทม่วง มองน้ำท่วมหน้าไหมพี่น้อง ที่แรกก็พากันเลาะลงไปพูนทางกันรีสอร์ททางเมียอบ่ได้ปลาเลยพี่น้อง ทายอยู่นั่นแหละแต่ว่าบ่ได้ปลาก็เลยบ่กล้าเอามาลงให้พี่น้องก็เลยลบถิ่มมาเอาหม่องนี้ กันมาลองเบิ่งหม่องนี้เคยได้ปลากระแยงกันนะพี่น้องคลิป เคยถ่ายคลิปเคยได้ปลากระแยงเนาะ สะดุ้งออกมากับ2เส้นพี่น้อง2เส้น8ศอก มากับทีมงานเก่าพี่น้อง
ดีครับ
คือครึมๆแถวมื้อนี้ คือจังฝนสิตกนี่ แต่ย่านป่าบ่แล่นเด้พี่น้องส่วนมากป่ามันแล่นตอนแดดๆเด้ เอา
ยกเบิ่งก็บ่เห็นพอโต
เอา ทีมงานวัดเฮ็ดบ่เห็นประตูพี่น้อง บ่แดด คันแดดเด้มันจังสิแล่น บ่ได้ปลาก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง <laughs> คนสิดป่าหลายๆเนาะเมื่อกี้เห็นว่า
ปลามันแดง
ปลาหยัง ใส่ดอกดู
เออ
กับอีกตัวหนึ่ง
เห็นไฟ
สองตัวเลยพี่น้องกับเรนไฟ จับทีละตัว <laughs> จับสองตัวกับเบิดมือแล้วมื้อนี้ ได้ใส่ดอกดู กับเรนไฟ แต่เก่าเรนไฟมันเข้าเป็นฝูงเด้
เอาตัวเดียวติ
ก็มานำกันล่ะติก็ดอกดู แต่เก่าไม้นี่มันบ่พลาดปากกะแยงนะ
มันก็บ่ได้นั่นเด้
มันต้องแดดๆบ่ กะแยงมันก็บ่เกี่ยวกับแดดๆนะ มันต้องยามมื้อคืนบ่แลงๆ ยามมื้อแลง
เกี่ยวดอก บ้านเราก็บ่เห็นแล่นยามมื้อแลงยามมื้อแลงสิบ่ถูกบ่ถ่อยามมื้อวันซ้ำ
บ่ปลากะแยงแหม เข่าได้นั่นพี่น้อง เห็นก้อนยำยางนี่คือเข่าเน่าเข่าตายแล้ว ปลาบักหน้าใหญ่อีกตัวน่ะเนาะ
ขนาดน้ำรวดปานนี้ ก็ยังบ่มาอยู่
พูดมันอยู่กลางผมคิดว่า
มันบ่มีปลา
บ่ค่อยเข้าเลยอะ
ไปหม้องเก่าบ่ หม้องเก่ามันบ่มีหม้องตั้งสะดุ้ง
มันมีหม้องงอยเก้าอี้อยู่บ่ล่ะ
บ่หม้องนี้มันยังเป็นอันนั้นอยู่ หม้องนี้มันยังเป็นผักเป็นหยัง หม้องนั้นมันสิเป็น
สะดุ้งคือตีง นึกว่าสะดุ้งคือตีงปลาหยังล่ะ
อุ้ย ปลาอิหยังวะ
ปลาอีไทย
พี่น้อง
ปลาอีหยังนั่นปลาโปกเอ้ยบ่แม่นปลาอีไทย น้องว่ามันบ่แม่นปลาอีไทยแหม ปลาอีไทยหินเหรอ แต่เก่าปลานี่มันแล่นเป็นฝูงเดะ คือเข้าตัวเดียววะ
อยู่กลางปลาใหญ่ก็ได้
เออขอบๆได้ปลานี่ก็เอาเอาล่ะ บ่เห็นตีงเลยว่ะ
เป็นแง่
ปลากระยิง เอากระแยงคือตัวใหญ่กว่าเก่าแท้
ขยง
เฮ้ยเขาจั่งซี้ก็ไคอยู่เนาะ แต่เก่ามานี่มันคือบ่นั่นปานนี้
ตาบอด น้ำมันทันได้รั่ว ถ้าแม่นรั่วท่อนั้นเด้อ
อาทิตย์หน้า
แต่มื้อนี้ข่าวว่าสิมีฝนก็บ่เห็นมีฝน จักฝนอยู่ไส
27 28พู้นแม่นบ่ พายุมา ชื่อพายุก็มีอยู่เดะล่ะ
ขนาดประกาศว่าหม้องนี้เป็นพื้นที่สีแดงนี่ ฝนตกแรงว่าซั้น บ่มีจ้า
จะครึ้มหมดมื้อนะ
ครึ้มอยู่มันบ่ตก ครึ้มซื่อๆมีประโยชน์อิหยัง
บ่มันอาจสิตกทางอื่นนะ ใกล้ใกล้กัน
พู้นปลาเสือโทง ดิ้นลัดดิ้นลัดดิ้นลัด
อยู่ไส แล่นกินปลาน้อย ปลาซิวหางแดงมันแฮ่งมัก หึ ขาวมอน เออ เขาดู๋ๆจั่งซี้แหน่แหมเว้ย ให้พี่น้องได้ม่วนแหน่แหมเว้ย
บ่มีเส้นโพงพางเลยเนาะ
ปลาสร้อยไปไสเบิดรึปลาสร้อย
มันต้องน้ำให้มันน้ำมันรั่วซะก่อน ว่าเราบ่อยู่มันก็สิลักแล่นไปอยู่เดะเนาะ
เขาเจ้าจนได้เอาแนวกั้นไว้เนาะ จักแล่นบ่แล่นแหล้ว เฮ็ดคือโต่งนี่เว้ย
แม่นหยัง
อิหยัง ไผมาจั่วจั่ว
จัก ไข่เขาเน่าติ
หาดูถูกเด้อที่มันปลาใหญ่ นั่นอีหลีสะดุ้งตีเอาแม่
มีหยังบัดนี้ ฮู้ฮู้พี่น้อง
พี่น้องกระแยง4 โตเลย
สี่เลย
ไผ่กระแยงหรือเปล่าก็บ่จัก เฮ็ดจั่งใดบาดนี้เอาใส่หมวกไว้ไหม อุ้ยสิแม่สะระวางเฮ็ดก็เอาลงไว้ซะก่อนนี่แหม ปลากระแยงกำลังมาแหมพี่น้อง
อุ๊ยนั่น
นั่นเห็นบ่
อุ๊ยเซาเฮ็ดดอก
โอ้พี่น้องกว่าสิได้ปลาแต่ละตัว
เซาเฮ็ดดอกพี่น้อง เป็นคนบ่ค่อยเที่ยม ปลาสิเสียเบิด ปลาใหญ่ไหลมันมาเดะนี่เบิ่งสังเกตนั่น เบิ่งสังเกตอยู่หม้อง มีแต่หม้องอันมันเป็นปลวกๆแหม คล้ายๆกับปลามันมาเล่น
สะดุ้งตีแล้วพี่น้อง
ติงแล้ว บัดนี้
กระแยงเมียใครเลย
สาม สามบัดนี้พี่น้อง
เอากระแยงคือเขาดีแท้พี่น้อง
ยกเบิ่งบ่ได้หลายบาทนึกว่าสิบ่เข้าเลย
ปลากระแยงเมียไข่พร้อม อุ้ยมื้อแลงเป็นตามะยุกแท้พี่น้อง
มีตัวใหญ่
เมียไข่ยังวะ
พู้น
ไปแกงซะหน่อยไปส่งกับยายนางก็ได้
ตัวนี้น้อยๆนี่ก็ไข่
อุ้ยมื้อแลงนั่นไปยกหันยกคนละหม้องพอดีเลยพี่น้อง ปลาเนื้ออ่อนคือแล่นดีแท้พี่น้อง มันต้องแกบๆเด้อจั่งสิได้ปลากระแยง คันวางบ่แกบบ่ได้กินมันดอกพี่น้องเอ้ย บ่เห็นตี
เห็น สองตัว
แต่มันตีแห้งๆจังสิเป็นปลากระแยงอันนี้บ่ตีงเลย ปลาขาวมนหน่อย3ตัว
อีหลีมันจอบสิแล่นไปหม้องรูนั่น
แต่ยังว่าสองหม่องนี่นี่ ยังว่ามื้อแลงสิมายกอยู่หม่อง นี่ล่ะสิเอาปลากระแยงไปแกงใส่หน่อไม้ส้มกับยายนาง นี่หยังล่ะ นี่หยังล่ะแล่นอ้อมทีบอยู่ปากกา
โอ้โห
เป็นฝูงเลยพี่โอ้ย
พี่น้อง
ปลาอีหยังเป็นฝูงเลยน่ะ
โอ้ ปลาคุยล่าม
อุ้ยฝูงปลาคุยล่ามด้วยเหรอ พี่น้องแต่ว่าขับของหลายหลาย
เป็นปากกาตัวหนึ่ง
หมอช้างเหยียบพี่น้อง
ปลาคุยล่ามสามตัว
คาบของเอาอยู่บ่บ่ต้องเอาหรอกมั้ง
ครับของบ่เอาดอก
เหลือจักตัวอยู่นี่ฮะ
สอง
ปลาคุยล่ามมีปลาสร้อยข้างลายพี่น้อง
กับปลาอีหยังบุตัวหนึ่ง
ปลาอีไทยปลาอีไทยหินแหม ปล่อยลงไปเลยบ่ต้องเอาออกหรอกเอาออกมาหยัง เดี๋ยวมันก็ออกของมันเอง ปลาแว่นพี่น้อง ขับของปลาแว่นเพิ่นปลาแว่น อุ้ยพี่น้องยกเขาดีจังซี่อยากเมียไปเอาแนวมายกดูบัด แต่ว่าไปกับข้าวกินก่อนเนาะ
เฮ็ดหยังเฮ็ดแล้ว กินโลด
เฮ็ดอิหยัง
แกงหน่อไม้ส้มมื้อเช้า
เฮ็ด โอ้
แต่บ่มีไผกิน
แกงหน่อไม้ส้มมันต้องแกงแล้วกินเลยคันแกงเอาถิ้มไว้มันบ่แซ่บ
อิหยังสวบอยู่ข้างหลัง
ปลาสูตรไล่กินปลาน้อย
กกกอยู่
ปลาสูตรไล่กินปลาซิวหางแดง เออพี่น้องคันนิ่งๆเขาดีๆ นี่นิ่งๆนี่เข้าแล้วเดะนี่เข้าแล้วเดะนี่ แต่ว่าเราต้องนิ่งๆ โอ้ปลาคุยล่ามแตกแซวๆเลย มื้อแลงนี่สิเข้าดีเนาะปลากระแยงเนาะ
โอ๊ย ตกใจหมด ห่า
ปลากระแยงจักสิปลากระแยงจักสิปลากดเด้อมื้อแลงนี้ แต่ว่าปลากดมีอยู่บ่แถวนี้
มีคือกันเนี่ย
บ่ค่อยเห็นนะ
ตัวนี้
บ่เข้า
ปอกขับ ไม่เข้าไม่เข้า
ปลากดสิออกมาจากสายใหญ่นี่บ่
แม่น
หม้องรูปล่องมันอยู่ไสคือบ่ไปยกหม้องมันลาด
ปองมีหลายปอง
ก็ไปเบิ่งทำไม ไหลโจกๆเราไปยกเอาโลดแหล้ว
ถ้ามองอัน ทางล่างถ้ามันน้ำหลายกว่านั้นก็สิคืออยู่เดะเนาะ
หม้องที่เรายกพยายามยกมันยกบ่ได้นะ
อืม มันตื้น
ขนาดพยายามยกยังได้ปลาแตกสุดๆอยู่
มันตื้น มันเลยตื่นคน
แต่มันยกยากบ่คันไปเคลียร์ตรงนั้นออกได้ก็ยกได้คือกันอยู่นะ ไปถางออกไปเอาผักตบออกไปถางหญ้าออกก็ได้คือกัน
หึ เห็นแล้ว
ตีแล้วบ่
ปลากระแยง
กะแยง พี่น้องกะแยงเขาดีดีซะเดะความหมาย
<laughs>
อุ๊ยอยากมายกนี่
โอ๊ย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  แนวใดอีกยังบ่อยากบาย
ทีมงานถุงมือก็บ่เอามา
เอามาอยู่
ผมมาใส่ถุงมืออย่างดีเลยพี่น้อง อยู่ไสอยู่ใต้เบาะรถคือบ่เอามานำซั้น
เลยสิแหล่เบิด
คือบ่เอามานำถุงมือไปเอาติล่ะ
เออยกซะก่อน ตีงดูมันก็สิหนีนะ
โอ๊ยว่ามันเสียงปลาแล่นบ่แม่น ควายเล่นน้ำ
นั่นเห็นบ่มันลอยไปแล้วนะ ปลา
นั่นแฮ่งอยู่อ่าวนั่นแฮ่งสิได้หลายนั่น ยับมาพี้แล้วก็อยู่นี่ตั่วนั่นหม้องหั้น นี่พี่น้องหม้องที่ว่านี่ ปลามันละน้ำมันลาดลงพู้นปลามันก็สิอยู่ซอกันเต็มอยู่นะ หม้องนี้มันก็สิมีกันนะบ่หลายเท่า บาดได้บาดบ่
ปลากำลังมาบ่อนปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
สะดุ้งติ่งอยู่นั่นนั่นปลาหยังบุ
เป็นไง
กระแยงสองตัวเลย โอ้ถึงสะดุ้งติ่งนี่มีแต่กระแยงเนาะ กระแยงมันแห้งหลายเลย
ตัวบ่ค่อยใหญ่
ไข่แล้วหรือเปล่านะ
อืม คิดว่า
ตัวน่าจะจอยหนึ่ง ทับหัวปลาเนี่ย
กล้วยเล่นน้ำ
ก็ว่ามันเสียงปลา ฟังอีกทีหนึ่งอ๋อ
โอ้ ระบบมาทางพี้เนาะปลาใหญ่ก็ได้ บ่อนอยู่ไกลแท้ สนุกสนานแท้น้อ อู
นั่น
้
ทั้งงัวทั้งควาย
อืม
สะดุ้งตีงเอาไหม
โอ้โอ้
สะดุ้งตีงกันยังวะ
โอ้โอ้ สามสาม
กันแย่งสามเลยพี่น้องเลย
มีแต่ตัวไข่
มันตีงแห้งๆ
มัน ก็ไข่
คุณน่ะเสียงเป็นตาย้านตาย้านในเสียงปากกะแยง
อู้ตัวนี้แฮ่งโอโซเลยพุ่น
นี่ล่ะแกงส้มน้ำส้มแซ่บ พี่อลิสาเรามักเถอะเด้อ
นี่ นี่ตัวใหญ่
เราอยู่ทางสกลจักเราเป็นจั่งใด จักเรายกได้บ่บุ
หรือสีดเบ็ดเอาตัวนี้บ่ผ่าน
เราว่าเราสีด แต่บ่รู้ว่าเราได้บ่ได้ ทางผีปากกะแยงหลายๆผีเอ้ย มาเด้อมาเล่นร้อยเอ็ด สะดุ้งติ่งวุบๆๆนี่คือปลากระแยงโลดแม่นบ่
โอ้ยพุ่น
อิหยัง
ติดอยู่คอ
กระแยง
เออ
อิหยังล่ะซั่น อิหยังซั่นตัวนั้น
อืม
คุยลามบ่แม่น อีไทย อีไทยหิน เอ้าปลากระแยงคือมาอยู่ขอบจั่งซี้อุ้ยแสดงว่าแล่นขอบอยู่นี่ เข้าสู่บาทนะแม่สิได้มันนะแม่ ปลาแท้นี่
อืม
ปลาสูตรไล่กินปลาน้อย บอกยายเอ็มมายกนี่สิเป็นหยังล่ะ ปลากระแยงแล้วมักตัว
อืมอืม
อีกแล้วบ่
อืม
บ่แม่นกระแยงดอกอันนี้ ขาวมูล
อืม เราก็บ่ออก ปลาใหญ่ก็บ่แล่นลงมาเว้ยบ่อนว่าซั่น แล่นมาแลง
คือแรงนี่แล้วมันยกเลี้ยงกันอยู่นี่เสียส่ำใด ปลากระแยงดอกหว่า
มาก็มาซั่นตั่ว
มาอยู่บ่มาบ่ได้คลิปเด้ยามมื้อแลงพี่น้อง
อ้าวก็ได้ปลาไว้ถ้ากิน
เออก็สิได้แต่ปลา เพราะว่าถ่ายยามมื้อแลงนี่มันแบบ
ก็เอาปลาไปกินนำพ่อ
พี่น้องก็สิแบบว่าโอ้ยหนหวยเด้
ก็หาปลาไปกินนำพ่อไปซั้นแหล้ว
หาปลาไปซื้อแม่หมีกินเนาะ มันสิมีปลานางแล่นบ่ล่ะยามมื้อแลงอยู่นี่
อือฮึ
ปลาปีกไก่ไป
มันสิคือบ้านเราบ่
แต่ว่ายามมื้อแลงเราไปยกพุ่นก็ได้เดะ
โอ๊ย แต่มันถูกแต่ยามกลางวันแล้ว บ่ถูก ยกอยู่บ้านแล่นๆอยู่ แม่นหยังล่ะ
แผ่วแล้ว แผ่วแล้วบ่
บ่
เอาอีกจักบาทหนึ่ง พาเบิ่งผลงาน
บ้ามันก็ตึกหนึ่ง
ได้พอหีบไป หลายแล้วเนาะแม่
ก็ถ่ายไปโลด
บ่พอแล้วแบตสิหมดแล้ว เป็นตามีปีกเด้แม่งอยู่นำกล้วยนะพู้นน่ะ
โอ๊ย น้ำไหลมันบ่มีดอก ถ้าน้ำนิ่งอะบ่แน่
อู้
อีกา
อู้ กา เหลืองเออว่าไก่กาพี่น้องกาหรือเข็ง
อีกา
หลุดมือซะ สวยงามพี่น้อง โอ้เงาแดด ก็ถือว่าโอเคเลยเนาะพี่น้องเนาะ ปลากระแยงเขาแต่ว่ามันแบบสะท้อนแสงผมถ่ายแบบว่ามันแสงมันส่องมาจักเหลียวเห็นกันบ่บุ ก็ขอบคุณหลายๆพี่น้องคนที่เบิ่งจนจบเนาะ คนที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเนาะครับพี่น้องแต่ว่ามื้อแลงสิมาอยู่อีกอยู่หม้องนี้หมานพี่น้อง โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้ครับเฮ้ยเดี๋ยวให้เบิ่งบัตรสุดท้ายครับพี่น้อง ถ้ารุ่นบัตรสุดท้ายไปนำกันครับบ๊ายบาย เอาละพี่น้อง บางหันปากกาลอยยังเรืองๆมาแล้ว เหลืองเออเฮอมาแต่ว่าปากกาหลายๆไว้อยู่นี่ เอาล่าด้วยปลากระแยงสวยงามกันนะ แม่นบ่ล่ะ ดึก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  ดึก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 เหนื่อยบ่มีดึกดึกเลย
บ่มี
บ่มีพี่น้องโอเค